ได้อ่านหนังสือของสามเณรประไมยสามเณรประไมยองค์นี้มีคนรู้สึกว่าชื่นชมกันมาก แล้วท่านบรรยายไว้ทีหนึ่งว่า นักปฏิบัติคนใดถ้าเป็นนักปฏิบัติที่เป็นนักกายวิภาคแล้วจะเป็นนักปฏิบัติที่ใช้ได้คนหนึ่งท่านบรรยายใจความที่หลวงตาจำมาได้ข้อย่อๆอันนี้แต่มันกินใจความลึกถึงใจจริงๆไม่รู้ติดอกติดใจยังไงก็ไม่รู้มันถูกนิสัยกันยังไงไม่รู้นี่เป็นอย่างนั้น แล้วก็โดยมาก ผ่านมาหรือได้ยินกับหูเองครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติปฏิบัติกันก็โดยมากมาเน้นในเรื่องกายเนี่ย มากที่สุด อย่างหลวงพ่อบัวที่เสียไปอยู่ที่ถ้ำหนองแสง สมัยหนึ่งอาตมาขึ้นไปทำศพครูอาจารย์มั่นท่าน แล้วก็ท่านอาจารย์มหาบัวท่านมากระซิบบอกว่า หลวงพ่อเนี่ยกำลังอ่าเป็นปฏิภาคเก่งเจ้เอ้ยว่ะ นี่เป็นอย่างนั้น แล้วมามาสังเกตดู โดยมากก็แทบทุกองค์ไปอย่างนั้น หนักไปในการค้นคว้าพินิจพิจารณาร่างกายนี้เป็นส่วนใหญ่เป็นส่วนสำคัญเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือเป็นคติของพวกเราเพราะท่านเหล่านั้นก็เป็นผู้ที่มีกิตติศัพท์กิตติคุณเลื่องลือจนกระทั่งที่พวกเรานับถือกันนั่นแหละอย่างครูปัญญาขาวหลวงพ่อบัว นี่ ผู้ที่ล่วงแล้วไปอย่างนี้ นี่เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคติของพวกเรา พอหยิบยกมาชี้แจงแสดงให้ฟังพอเป็นคติแนวทางของการปฏิบัติเพราะฉะนั้น เมื่อเราปฏิบัติใจรวมลงไปแล้วก็ขอให้ค้นคว้าพินิจพิจารณานี่แหละเป็นสิ่งสำคัญที่สุดอย่าได้นิ่งนอนใจอย่าเสวยอยู่แค่สมาธิเท่านั้นเมื่อสมาธิเสื่อมก็ต้องไปเจริญใหม่นี่เป็นอย่างนั้น เมื่อมันค้นคว้ามีความชำนิคล่องแคล่วชำนิชำนาญจนได้ความจริงเกิดขึ้นกับใจของตัวเราเองแล้วอันนั้นประจักษ์ใจแท้เลย เพราะใจนั้นมันขาดจากนิวรธรรม ขาดจากความปรุงความแต่งอะไรทั้งหมดเหลือใจที่เป็นบริสุทธิ์เที่ยงกงอยู่อย่างนั้นแยกตัวออกจากกัน ท่านจึงจัดว่า ได้สำเร็จพระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหัตอรหันต์ก็คงจะเป็นอย่างนี้ประมาณเอาอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนี่แหละ เพราะฉะนั้นบางคน เมื่อปฏิบัติไปปฏิบัติไปแล้วก็ยิ่งเกิดความเลื่อมใสสนิทสนม ขึ้นตลอดเวลา ไม่มีการจืดการจางก็เพราะคงจะเป็นอย่างนี้เอง จึงได้หนักแน่นอยู่ในธรรมวินัยธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าขึ้นมาได้อย่างครูบาอาจารย์ของเราก็คงจะเป็นอย่างนั้น นี่จึงมีความหนักแน่นจึงทรงไว้ซึ่งธรรมวินัยมาสอนกุลบุตรธิดาทั้งหลายจนสืบเนื่องมาจนถึงพวกเราอย่างท่านอาจารย์ของเรานี้เป็นต้น แล้วก็ครูบาอาจารย์ท่านครูอาจารย์มั่นครูอาจารย์เสาอย่างนี้ เป็นบุพาจารย์ก็ได้แนะนำพร่ำสอนกันก็มาสืบเนื่องกันมาจนถึงพวกเราเพราะฉะนั้น ขอให้อุตส่าห์ตั้งใจ เมื่อใจนั้นสงบแล้วจงค้นคว้าพินิจพิจารณาให้มากๆลงไปอย่าได้นอนใจอันนั้นเป็นหลักสำคัญ เมื่อเมื่อค้นลงไปอย่างนั้นเราก็ต้องสังเกตอีกเหมือนกัน การค้นคว้าถ้าไม่ไม่ถนัดทางกาย ก็มาค้น ค้นเรียกว่าค้นอารมณ์ นึกอารมณ์อันใดที่เราติดอกติดใจที่เกิดความรักใคร่ความเคยเครียดแค้น อันใดอันหนึ่งเข้ามาค้นคว้าพินิจพิจารณาหาความจริง แต่ว่าอีกในหนึ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นอดีต ถ้าเมื่อเรา มีสติปัจจุบันธรรมแล้วมันย่อมฆ่าปหานะย่อมประหารสิ่งเหล่านั้นไม่ให้เข้ามาอยู่ในหัวใจของเราได้ นี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น การปฏิบัติเมื่อมันได้ถึงที่ถึงฐาน มีความรู้ความฉลาดเกิดขึ้นกับใจของบุคคลผู้นั้นแล้วจึงเป็นผู้ที่มีความหนักแน่นมีความที่ เลื่อมใสไม่เสื่อมคลายจากพระพุทธศาสนาอย่างครูบาอาจารย์ท่านประพฤติปฏิบัติกันมานี่แหละเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นให้พวกเราตั้งอกตั้งใจ มันก็เข้าพรรษามาได้ครึ่งเดือนแล้วก็ต้องพากันขมักเขม้นหน่อยอย่าท้อถอย แล้วกำไรถ้าคิดดูในเรื่องโลกแล้ว เกิดมาก็ต้องมีครอบมีครัวมีลูกมีหลานเต็มไปด้วยความกังวลกลางวัน ทั้งกลางวันกลางคืนไม่มีเวลาหยุดเวลาหย่อนเหนื่อยแสนใจจะขาด ยิ่งขายดียิ่งเหน็ดยิ่งเหนื่อยเหงื่อไหลไคลย้อยเต็มไปทั้งตัวตัวเหม็นสาบเหม็นแสง หน้าตาเหงื่อใครเต็มที่หมดก็ยังมัวเมาอยู่ไม่เห็นภัยเลยมัวจะสนุกสนานจะได้เงินอย่างเดียวเอาเงินอย่างเดียวนี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่าถ้ามองดูมองดูในขณะที่เราพิจารณาแล้ว หรือมองดูในขณะที่เราภาวนาอย่างนี้แล้ว โดยที่คิดลงไปที่ใจอันเดียวนั้นว่าเราตายแล้วมันมีอะไรในชีวิตมันมีอะไรตรงไหน แม้แต่ร่างกายที่ของที่เรารักเราสงวนเขาก็ต้องเอาไปเผาไฟ นี่ไม่มีอะไรเลยชีวิตเพราะฉะนั้น เมื่อตายแล้ว มันก็หมดห่วงหมดอะไร แต่ทีนี้เมื่อใจนั้นยังไม่ขาด มันก็ห่วงอะไรก็ต้องไปเกิดอีกนี่เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเอาสิ่งนั้นแหละถ้าเราพิจารณากายไม่ได้ก็ต้องเอาสิ่งที่เราติดที่เราคล้องเรื่องโลกโลกสงสาร อันใดที่เป็นจุดใหญ่ที่ทำหัวใจให้ลุ่มหลงเพลิดเพลิน อันนั้นก็ต้องเอามาคิดเอามาพิจารณา มันดีมันมันอร่อยอร่อยอะไรการบริโภค เข้าไปอย่างนั้น แล้วมีอะไรที่เป็นคุณเป็นประโยชน์กับเรา ในขณะที่เรามาพิจารณาอย่างนี้แล้วนั่นแหละ ใจมันก็จะได้ถอดถอน เห็นโทษกับสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น เมื่อเห็นโทษสิ่งเหล่านั้นแล้ว มันก็เกิดความเบื่อหน่าย ท่านจึงว่านิพบินนางวิรัจติเกิดความเบื่อหน่ายในความคิดความนึกความปรุงกับเหตุการณ์ที่ได้ผ่านมาอย่างนั้น ใจนั้นมันก็เกิดความเบื่อความหน่าย เมื่อเกิดความเบื่อความหน่ายในแบบท่านก็ว่าคลายความกำหนัดไม่ยินดีกับสิ่งเหล่านั้นขึ้นอีกอย่างติดรูปเมื่อได้พิจารณาอย่างนั้นแล้วมันก็ไม่ติดรูปนี่ นี่เป็นอย่างนั้นเมื่อใจได้เป็นอย่างนั้นแล้ว แล้วท่านก็บอกว่าวิลาคาวิมุจติ ก็ก็เป็นวิลาคธรรม คลายถึงที่ความกำหนัดยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสสัมผัสธรรมารมณ์อย่างเมื่อกี้พระท่านบรรยายเนี่ย จนกระทั่ง ถึงที่สุด จิตนั้นก็หลุดพ้นนี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนี่เราทุกคนที่เข้ามาประพฤติปฏิบัตินี่ความหวังก็ต้องการจะหลุดพ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องอย่า ต้องอุตสาหะ ภาคเพียรพยายาม คนอื่นทำไมเขาทำได้เราทำไมทำไม่ได้ เราต้องคิดอย่างนั้นมีมานะของใจต่อสู้ของใจบังคับใจอย่าให้ไปเที่ยวเลาะแหละโลเลเอาอ้างอันนั้นอ้างอันนี้มามากีดกันความดีของเราตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญ เธอเมื่อมีกำลังดีแล้วจะหยุดสักสามปีสี่ปีก็ไม่เป็นไรเพราะใจกายไม่กระทำแต่ใจมันกระทำอยู่ตลอดเวลา ใจนั้นมันกระทำเป็นสำคัญกว่าทำกาย ทำงานทำการมันก็ทำอยู่ใจตัวนั้นมันคอยปราบ เหมือนยามที่เก้าถือปืนกลอยู่อย่างนี้ หันซ้ายหันขวาอยู่ตลอดเวลาโจรผู้ร้ายไม่สามารถเข้ามา เหมือนสติเมื่อมันฝึกหัดพอสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว มันรอบตัวอยู่ตลอดเวลาใจจะคิดไปในที่ใด มันก็บังคับได้นี่เป็นอย่างนั้น นี่ของท่านเหล่านั้นท่านก็คงเป็นอย่างนั้น นี่แหละเพราะฉะนั้นศาสนธรรมคำสั่งสอน ที่หยิบยกมาแสดงก็ซ้ำๆซักๆเพราะหลวงตาไม่ค่อยมีปฏิภาณก็ต้องว่าซ้ำๆอย่างนี้เองเพราะฉะนั้น ขอให้ท่านทั้งหลาย เมื่อได้สดับตับฟังแล้วจงโอปนายโกน้อมนำไปพินิจพิจารณาเห็นสิ่งใดดีสิ่งใดสมควรแล้วจง